หลวงตาสิริอินทสิริ จากวัดถ้ำผาแดงผานิมิตรจังหวัดขอนแก่น ก็ได้เดินทางมาถึงวัดเราเมื่อวันนี้ตอนเย็น ในเช้านี้ท่านออกไปกิจนิมนต์บ้านโยมในจังหวัดระยอง เมื่อวานนี้ท่านก็ลงมาภาวนาที่ศาลานี้ด้วยก็ได้ปรารภธรรมะ พอดีมีญาติโยมมาฟังธรรมอยู่เล็กน้อยพอสมควร เดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะกลับมาพักที่วัดเราเย็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็อยู่อีกประมาณสองคืน คืนวันที่สามคืนวันที่สี่ ก็แสดงว่าท่านจะอยู่ที่วัดเนี่ยฉันที่วัดเนี่ยก็คือเช้าวันที่สี่แล้วก็เช้าวันที่ห้านะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยเตรียมการกันนั้นพระก็พรุ่งนี้เช้าก็ต้องจัดที่ฉันพระวัดเราสี่รูป ส่วนหลวงตาแล้วก็พระอุปถากอีกสอง แล้ววันนี้จะมาเพิ่มอีกสองรูป ก็เป็นคณะของหลวงตาเนี่ยสี่คณะของวัดเราสี่ก็เป็นแปดที่มาเพิ่มเติมก็คือพระอาจารย์ศักดิ์ก็คือพระลูกชายของหลวงตาพระที่เป็นสมัยที่หลวงตาท่านเป็นฆราวาสก็เป็นมีลูกชายแล้วก็หลวงตาบวชนะครับลูกชายท่านนี้ก็ออกบวชด้วยจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าใครบวชก่อนบวชหลังนะแต่ว่าเป็นพระลูกชายก็คือเป็นท่านเจ้าวาดวัดป่าสิริมงคลก็เป็นวัดสาขาของหลวงตาที่ขอนแก่นเหมือนกันแต่อยู่อีกอำเภอหนึ่งท่านพรุ่งนี้วันที่สี่กับวันที่ห้าก็เจ็ดโมงสี่สิบห้า เจ็ดโมงห้าสิบประมาณนี้นะก็จะนิมนต์ท่านรับบาตรแถวๆนี้แหละไม่ต้องขึ้นไปลานโพหรอกเพราะว่าญาติโยมคงมาวัดไม่ไม่ได้เยอะมากเพราะเป็นวันธรรมดาแล้วก็จัดที่ฉันก็พระแปดรูปฉันแบบรถไฟนะทางโรงครัวก็เตรียมถาดเลื่อนไว้ด้วยญาติโยมนำอาหารมาก็มาเตรียมไว้ที่ระเบียงแล้วก็ตอนเช้าก็สุดแล้วแต่ท่านจะเมตตาให้ธรรมะให้โอวาทอะไรแล้วก็นิมนต์ท่านฉัน วันที่ห้าท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็ไปเทศที่วัด สันติวนารามวัดหลวงปู่บุญส่งที่จันทบุรี จริงๆวันที่หกเนี่ยอยากจะนิมนต์ท่านมาเทศให้กับ ผู้ที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนของเรา หกเจ็ดเรามีปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์ต้นเดือน แต่ด้วยว่าวันที่หก วันที่หกท่านมีกิจนิมนต์ที่ แกลงเสร็จแล้วท่านก็ต้องรีบตีรถกลับไป ขอนแก่น เพราะว่าวันที่เจ็ดตอนเช้า มีโยม จะมาพบ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถ้าใครมาอยากจะฟังธรรมก็เชิญมาวันที่เช้าวันที่สี่ แล้วก็เช้าวันที่ห้านะ ครูบาอาจารย์เวลาท่านมาเนี่ย ท่านเมตตามาเนี่ยให้เรา ตั้งใจ ต้อนรับ นะ ท่านมาถึงท่านมาที่กุฏิท่านมาพัก อาตมาไปกราบท่านท่าน ท่านสนทนาด้วยว่าอ๋อมา ขอมาพักด้วย มารบกวนพักด้วย แต่ว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกว่า ท่านมารบกวนมาพัก กลับเป็นความรู้สึกว่าท่านเมตตา ท่านมาก็เป็นสิริมงคลกับ ทั้งพระทั้งโยมแล้วก็ทั้ง วัดแห่งนี้ด้วยนะ กับทั้งธรรมะด้วยนะเมื่อคืนนี้ท่านก็ปรารภธรรมะ หลายๆอย่างในเรื่องการประพฤติปฏิบัติให้พระให้โยมฟัง อาตมาพิจารณาในหลายๆประเด็น ในหลายๆประเด็นก็คือ ธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้ก็เหมือนกับให้สมบัติ ให้สมบัติ เป็นการส่งต่อ ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตามอบไว้ เราท่านท่านก็เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ได้รับสมบัติที่ประเสริฐ ในช่วงนี้ <coughs> ญาติโยมหลายคน ผู้ที่ สูงอายุหลายๆคน ที่อาตมาภาพรู้จักก็เริ่มทำ เริ่มทำพินัยกรรม <coughs> ซึ่งมันก็ถูกแล้วนะ บางคน เอา เอาทองเอาหยองหยิบมาบอกว่า เออโยมมีอายุเยอะแล้ว ฝากทองไว้ สำหรับเดี๋ยวพระอาจารย์ทำโบสถ์แล้วเดี๋ยว ต้องมีหล่อพระหล่อยอดฉัตร โบสถ์อะไรต่างๆโยมก็คง อยู่ไม่ทันถึงได้ทำ ก็ขอฝากพระอาจารย์ไว้ก่อน โยมบางคนก็ <coughs> ทำเป็นพินัยกรรม เดี๋ยวถ้าโยมเสียชีวิตแล้ว ก็จะอันนี้อันนั้น ถวายไว้ ให้วัดนู้นวัดนี้อะไรต่างๆหรือแม้แต่พระ ผู้ใหญ่ บางรูป ที่รู้จักกัน เขามีทำพินัยกรรม ว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรไปอันนี้ ฝากอันนี้ให้ มหา ดูแลด้วย สืบต่อศาสนาต่อไปด้วย คือสิ่งที่แต่ละคนทำนะก็ดีแล้วเป็นสิ่งที่ ไม่ประมาท แต่อาตมามาพิจารณา ไม่ได้ไม่ได้ว่าอยากจะได้สิ่งเหล่านั้น แต่มาพิจารณาใน ในวัฏสงสาร พิจารณาแล้วก็สลดสังเวชใน วัฏสงสาร ที่ต้องเกิดมาแล้วก็ต้องมา ต้องมาเจอกันต้องมาตายต้องมาพลัดพรากจากกันไป บางคนก็ไปก่อนบางคนก็ไปทีหลัง บางคนก็ไปตอนอายุเยอะอายุน้อย ซึ่งทุกๆคนที่ เตรียมความพร้อมเตรียมพินัยกรรมหรือเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆท่านก็ทำถูกของท่านแล้วนั่นแหละ ความไม่ประมาท แต่เพียงแต่เรามาพิจารณาถึง ความตายความพลัดพราก วัฏสงสารที่มันเกิดมาต้องมาพลัดพรากจากกันเนี่ย เห็นทุกข์เยอะเลย นี่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวที่ต้องมาเกิดมาเจอกันมาต้องมาพลัดพรากจากกัน ที่ผ่านมานี่ กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้นะ พลัดพรากจากกัน น้ำตาเนี่ยที่ร้องไห้ ที่ จากลากันเนี่ย จากเป็นบ้างจากตายบ้างเนี่ย มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้มหาศาลนะ ท่านจึงอุปมาว่าน้ำตาของเราแต่ละคน ที่เวียนเกิดเวียนตายเนี่ยมันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก พิจารณาอย่างเงี้ยก็จะได้เห็น ความ เบื่อหน่าย ในความที่ต้องเกิดมานะ ไม่ใช่ก็อยากจะเกิดมากันอีกอยากจะเกิดมากันอีกนะ เกิดมาอีกก็ต้องมาพลัดพรากอีกต้องมาทุกข์อีก แล้วดีไม่ดีก็ ทุกข์มากกว่าชาตินี้ด้วยซ้ำนะ ชาตินี้ยังพอมีบุญมีกุศล ยังได้ปฏิบัติยังมีสติ คุ้มครองจิตใจมีธรรมะครูบาอาจารย์ มาบอกมาสอนมาเป็นเบรก ห้ามล้อ แต่ถ้าเกิดไปเกิดชาติชาติไหนชาติไหนที่ไม่ได้เกิดพบพระพุทธศาสนา ไม่ได้เกิดมาเจอธรรมะครูบาอาจารย์ที่ จะช่วยชโลมจิตชโลมใจให้พ้นทุกข์ได้ล่ะ ไม่ทุกข์ไปจนกระทั่ง อกแตกตายหรือว่าฆ่าตัวตายตาม ไปเลยเหรอ คนที่ไม่ได้รู้ธรรมะ ไม่ได้ฟังธรรมะก็เป็นอย่างนั้น บางที ก็เป็นคู่รักกัน คนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งฆ่าตัวตายตาม บางคน ไม่ได้เป็นคู่รักกันแต่ว่าบางที คุณคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปบางที คนที่อยู่ทำใจไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า อันนี้เพราะว่าไม่ได้ เรียนรู้ ไม่ได้เรียนรู้หนึ่งไม่ได้เรียนรู้ทำใจไว้ก่อน สองไม่ได้เรียนรู้ว่า เมื่อเกิดขึ้น เราจะทำใจยังไง จริงต้องเข้าจริงๆก็ต้อง ทำใจทุกๆวันอยู่แล้วนะเหมือนที่วันก่อนเทศไว้ ต้องทำใจอยู่ทุกๆวัน ต้องพร้อมทุกๆวัน พร้อมทุกๆวันคือ ในฐานะหนึ่งในฐานะที่เราเป็นผู้อยู่ แล้ว บุคคลเป็นที่รักเป็นผู้ไป ก็ให้อภัยกันทำความดีกับกันไว้ทุกๆวัน เป็นความพร้อมอย่างนั้น สองในฐานะที่เขาอยู่เราไป ก็ต้องวางทุกๆอย่าง ทรัพย์สินสิ่งของเข้าของเงินทองบุคคล ลาภยศสุขสรรเสริญแล้วก็พร้อม นั้นจึงมีคำพูดของครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่า ทำดีให้พร้อมซ้อมตายให้พอ ทำดีให้พร้อมซ้อมตายให้พอ บุญกุศลอะไรก็โอ้ทำมาเต็มที่แล้วนะ ภาวนาปฏิบัติ ก็ตั้งใจมาอย่างดีนะ ถึงเวลา ถึงเวลาก็ ไม่คั่นคราม อาโยมรับพรนะ